ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะ เราจะได้ยินคำเตือนมาตลอดเลยว่า โลกกำลังจะรับไม่ไหวแล้ว ประชากรจะล้นโลก ทรัพยากรก็จะหมด แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังตื่นตระหนกผิดเรื่องล่ะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันค่ะ ว่าตัวเลขประชากรโลกที่บอกว่า 8.2 พันล้านคนในปี 2024 เนี่ย มันบอกอะไรเรากันแน่ แล้วปัญหาที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่เรื่องจำนวนคนที่มากเกินไป แต่เป็นเรื่องวิถีชีวิตของคนแค่ไม่กี่คนบนโลกใบนี้ต่างหาก เราจะมาสำรวจเรื่องนี้กันจากข้อมูลของสหประชาชาติ บทวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจ แล้วก็รายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อหาคำตอบว่าเรื่องราวที่แท้จริงของมนุษยชาติในศตวรรษที่ 21 คืออะไรกันแน่ เราจะเริ่มจากการมองภาพใหญ่ก่อนนะคะ จากนั้นจะมาขยี้แนวคิดที่เรียกว่าเงินปันผลทางประชากร ที่เขาว่าเป็นโอกาสทองของประเทศกำลังพัฒนา แล้วก็จะไปสู่คำถามใหญ่ที่ว่า ใครกันแน่ที่กำลังใช้ทรัพยากรของโลกจนเกินขีดจำกัด เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลย ตัวเลขล่าสุดคือ 8.2 พันล้านคน แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะไปถึงจุดสูงสุดที่ประมาณ 10.3 พันล้านคนในช่วงทศวรรษ 2080 แล้วก็จะเริ่มลดลง แค่ฟังดูก็น่าทึ่งแล้วนะคะ ว่ามนุษยชาติกำลังจะถึงจุดพีค
ใช่ครับ แต่มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขนั้นเยอะเลยครับ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนการเติบโตในช่วงหลังเนี่ย มันไม่ใช่อัตราการเกิดที่พุ่งสูงขึ้นเหมือนที่เราเคยกลัวกันในอดีตนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นเพราะอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์เราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ปี 1990 เนี่ย คนเรามีอายุขัยเฉลี่ยแค่ 64 ปี
64 ปีเอง
ครับ แต่ตอนนี้ปี 2024 ตัวเลขมันพุ่งไปถึง 73.3 ปีแล้ว
โห
นี่เป็นผลโดยตรงเลยจากการสาธารณสุขที่ดีขึ้น โภชนาการ การแพทย์ที่ก้าวหน้า แต่ในทางกลับกันนะครับ ผู้หญิงทั่วโลกมีลูกน้อยลงเรื่อยๆ จากค่าเฉลี่ย 3.31 คนต่อผู้หญิง 1 คนในปี 1990 ตอนนี้เหลือแค่
ค่ะ
2.25 คนเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะคะ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่การระเบิดของประชากรแบบที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่ยุค 70 แล้วสิคะ มันเหมือนกับว่าคนรุ่นเก่าอยู่กับเรานานขึ้น ในขณะที่คนรุ่นใหม่เกิดน้อยลง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่เลยนะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพมาก มันคือการเปลี่ยนผ่านทางโครงสร้างประชากรมากกว่าการระเบิด และที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเท่ากันทั่วโลกนะครับ
อืม
มันเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยในแต่ละภูมิภาค การเติบโตส่วนใหญ่ที่เราเห็นตอนนี้ มันกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่แห่ง
ที่ไหนบ้างคะ
โดยเฉพาะในแถบแอฟริกาใต้สหารา ที่คาดว่าประชากรจะเพิ่มขึ้นมหาศาลไปจนถึงกลางศตวรรษนี้เลย ในขณะที่ยุโรปกับอเมริกาเหนือ ประชากรแทบจะคงที่แล้วด้วยซ้ำ
แปลว่ามันไม่ใช่ปัญหาของโลก แต่เป็นความท้าทายของบางภูมิภาคมากกว่า
ใช่ครับ ข้อมูลจากสหประชาชาติชี้ชัดเลยว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งของการเพิ่มขึ้นของประชากรโลกทั้งหมดจนถึงปี 2050 จะมาจากแค่ 8 ประเทศเท่านั้น
8 ประเทศเองเหรอคะ
ครับ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกา อย่างเช่นคองโก อียิปต์ อีธิโอเปีย ไนจีเรีย แล้วก็มีอีกไม่กี่ประเทศในเอเชีย
และหนึ่งในนั้นก็คืออินเดีย ซึ่งนำเราไปสู่ข่าวใหญ่ที่สุดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ช่วงนี้เลย คืออินเดียแซงหน้าจีนไปแล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้อินเดียกลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการแล้ว นี่คือการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับ เพราะจีนครองตำแหน่งนี้มานานหลายศตวรรษ
จริงด้วยค่ะ
ตอนนี้อัตราการเติบโตของประชากรจีนติดลบแล้ว ในขณะที่อินเดียยังคงเป็นบวกอยู่ การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในตารางสถิตินะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการปรับเปลี่ยนดุลอำนาจทางเศรษฐกิจ การเมือง แล้วก็วัฒนธรรมของโลกในศตวรรษที่ 21 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
คำว่า ดุลอำนาจทางเศรษฐกิจนี่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันทำให้ดิฉันนึกถึงแนวคิดที่เคยได้ยินมาว่า การมีคนหนุ่มสาวในประเทศเยอะๆเนี่ย มันเหมือนเป็นของขวัญหรือเป็นขุมพลังทางเศรษฐกิจที่รอวันปลดปล่อย ที่เขาเรียกกันว่าเงินปันผลทางประชากรใช่ไหมคะ มันทำงานยังไงกันแน่
ใช่เลยครับ เขาเรียกมันว่า demographic gift หรือของขวัญทางประชากรจริง ๆ แนวคิดมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ มันคือช่วงเวลาทองที่สัดส่วนของประชากรวัยทำงาน อายุ 15-64 ปีเนี่ย มีขนาดใหญ่กว่าประชากรวัยพึ่งพิง
วัยพึ่งพิงก็คือเด็กกับผู้สูงอายุ
ถูกต้องครับ พอภาระที่ต้องดูแลคนสองกลุ่มนี้น้อยลง ประเทศก็จะมีทรัพยากรทั้งเงินและคน เหลือไปลงทุนในด้านอื่น ๆ ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้มากขึ้น
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา โครงสร้างพื้นฐาน หรือว่านวัตกรรมต่าง ๆ ครับ
ฟังดูเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลยนะคะ มีคนวัยทำงานเยอะขึ้น ภาระน้อยลง เศรษฐกิจก็โต แต่ในความเป็นจริงมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ มีประเทศไหนที่เคยเปลี่ยนของขวัญชิ้นนี้ให้กลายเป็นความสำเร็จจริง ๆ บ้าง หรือส่วนใหญ่แล้วก็พลาดโอกาสนี้ไป
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็มีตัวอย่างความสำเร็จที่ชัดเจนมาก
อย่างเช่น
กรณีศึกษาคลาสสิกก็คือกลุ่มเสือเศรษฐกิจแห่งเอเชียตะวันออกอย่างเกาหลีใต้ หรือแม้แต่ประเทศไทยเราเองในอดีตที่เศรษฐกิจโตแบบก้าวกระโดดในช่วงที่เรามีโครงสร้างประชากรแบบนี้พอดี
อืม
พวกเขาทำได้เพราะมีการลงทุนอย่างหนักในการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับคนหนุ่มสาว ควบคู่ไปกับการวางแผนครอบครัวที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
หรืออีกตัวอย่างที่น่าทึ่งมาก ๆ คือบังกลาเทศ ที่เคยสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการส่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหญิงนับแสนคน ลงพื้นที่ไปเคาะประตูบ้าน ให้คำปรึกษาแล้วก็บริการวางแผนครอบครัวถึงที่เลย
โห ทำขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งมันเป็นการปฏิวัติการเข้าถึงบริการสาธารณสุขสำหรับผู้หญิงในชนบทเลย
แต่พอฟังแบบนี้แล้วมันก็ยิ่งชัดเลยว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ มันเหมือนกับว่าคุณได้รับวัตถุดิบชั้นดีมา แต่ถ้าคุณปรุงไม่เป็นมันก็อาจจะกลายเป็นอาหารที่กินไม่ได้เลยก็ได้
ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือหัวใจของเรื่องเลย มันไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเปล่าๆ แต่ต้องมีการลงทุนอย่างมหาศาล และต้องถูกทิศทางด้วย บทวิเคราะห์เกี่ยวกับอินเดียชี้ประเด็นนี้ได้เจ็บปวดมากครับว่า ศักยภาพมหาศาลของอินเดียจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการลงทุนในคุณภาพของการศึกษาของประชากรส่วนใหญ่
ไม่ใช่แค่กลุ่มคนรวยไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่การศึกษาของกลุ่ม elite ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ผลสำรวจชี้ว่าผลการเรียนรู้ของเด็กอินเดียจำนวนมาก ยังคงเป็นส้นเท้าของอะคิลิส
จุดอ่อนสำคัญของประเทศ
ครับ แม้แต่ความสำเร็จของบังกลาเทศเอง ก็เริ่มมีสัญญาณชะงักงัน มันแสดงให้เห็นว่าต้องมีความพยายามอย่างต่อเนื่องจริง
แล้วอะไรคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ที่อาจจะเปลี่ยนของขวัญให้กลายเป็นคำสาปได้คะ
ๆ ปัญหาใหญ่ที่สุดและน่ากังวลที่สุดคือ การว่างงานของคนหนุ่มสาวครับ
อืม
ในกลุ่มประเทศรายได้น้อย คนหนุ่มสาวมีแนวโน้มที่จะตกอยู่ในสถานะที่เรียกว่า NEET
NEET
ครับ ย่อมาจาก Not in Employment, Education or Training
อ๋อ คือไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เรียน แล้วก็ไม่ได้ฝึกทักษะอะไรเลย
ใช่ครับ ซึ่งตัวเลขมันสูงกว่าประเทศร่ำรวยถึง 2 เท่า นี่คือการสูญเสียศักยภาพมนุษย์อย่างมหาศาล และปัญหานี้ก็ถูกซ้ำเติมด้วยการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วแล้วก็ไร้การวางแผน
ค่ะ
มหานครหรือ Megacities ในประเทศกำลังพัฒนากำลังเติบโตเหมือนระเบิดเวลา
นึกภาพออกเลยค่ะ
ลองนึกภาพคนหนุ่มสาวหลายล้านคนหลั่งไหลเข้ามาในเมืองเพื่อหางาน แต่เมืองกลับไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน ไม่มีที่อยู่อาศัยที่ดีพอ ไม่มีระบบสาธารณสุขรองรับ
มันก็เลยเกิดชุมชนแออัดขนาดใหญ่
ใช่ครับ ปัจจุบันมีประชากรกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลกที่อาศัยอยู่ในสลัมนะครับ
1,000 ล้านคน
ครับ มันก็นำไปสู่วิกฤตสุขภาพ อาชญากรรม และก็ความไม่มั่นคงทางสังคม ถ้าไม่สามารถสร้างงานและจัดหาบริการให้เพียงพอต่อคลื่นคนหนุ่มสาวเหล่านี้ได้ เงินปันผลที่เราฝันถึง ก็อาจจะกลายเป็นกับดักทางประชากรที่นำไปสู่ความวุ่นวายและความไม่สงบในสังคมได้เลย
เหมือนเป็นหน้าต่างแห่งโอกาสที่มีเวลาจำกัดมาก ๆ ถ้าพลาดไปแล้วไม่ใช่แค่กลับไปที่จุดเดิม แต่สถานการณ์อาจจะแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ใช่ครับ เพราะหลังจากช่วงเวลาทองของเงินปันผล มันจะตามมาด้วยสิ่งที่เรียกว่า ภาระทางประชากร หรือ demographic tax
ภาระทางประชากร
ครับ เมื่อคนรุ่นใหญ่ที่เคยเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจกลุ่มนั้น เริ่มเข้าสู่วัยชราพร้อมๆกัน คนรุ่นใหม่ที่มีขนาดเล็กกว่า ก็ต้องมารับภาระในการดูแลคนกลุ่มนี้
ทั้งเรื่องสวัสดิการ เรื่องภาษี
ถูกต้องครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้คือญี่ปุ่น และที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง คือจีน ที่กำลังจะกลายเป็นสังคมสูงวัยอย่างรวดเร็วเป็นประวัติการณ์
อื
ซึ่งเป็นผลพวงโดยตรงจากนโยบายลูกคนเดียวในอดีต พวกเขากำลังจะแก่ก่อนรวย ซึ่งเป็นความท้าทายที่หนักหนาสาหัสมาก
โอเคค่ะ ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องจำนวนคน โครงสร้างอายุ ความท้าทายในประเทศกำลังพัฒนาเป็นหลัก แต่ดิฉันก็อดไม่ได้ที่จะกลับไปที่คำถามตั้งต้นของเรา ว่าเรากำลังมองปัญหาผิดจุดอยู่หรือเปล่า มีข้อมูลหลายชิ้นเลยที่แย้งว่า การหมกมุ่นอยู่กับจำนวนประชากรในประเทศยากจนเนี่ย เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาที่แท้จริง นั่นก็คือการบริโภคของคนในประเทศร่ำรวย
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญมากครับ ในแวดวงวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมีสูตรคลาสสิกที่ใช้กันคือ I เท่ากับ PAT
I เท่ากับ PAT
ครับ มันย่อมาจากผลกระทบ impact เท่ากับประชากร population คูณด้วยความมั่งคั่ง affluence และคูณด้วยเทคโนโลยี สูตรนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า ผลกระทบต่อโลกไม่ได้มาจากจำนวนประชากรอย่างเดียว แต่ตัว A หรือความมั่งคั่ง ซึ่งสะท้อนถึงรูปแบบการบริโภคเนี่ย คือตัวคูณที่สำคัญมหาศาลเลย
ซึ่งตัวเลขที่สนับสนุนแนวคิดนี้มันน่าตกใจจนไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลยนะคะ ขอลองไล่เรียงดูหน่อยนะ อย่างแรกคือ คนที่รวยที่สุดในโลก 500 ล้านคน คิดเป็นแค่ประมาณ 7%ของประชากรทั้งหมด แต่กลับเป็นคนปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 50%ของโลก
ครับ ครึ่งหนึ่งเลยอะ
ในขณะที่คนจนที่สุดครึ่งหนึ่งของโลก หรือประมาณ 4,000 ล้านคน ปล่อยก๊าซแค่ 7%เท่านั้นเอง
ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนมากครับ ความเหลื่อมล้ำในการสร้างผลกระทบมันสูงอย่างไม่น่าเชื่อ
โห แล้วพอมาดูการเปรียบเทียบรายคนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย การปล่อยก๊าซของคนอเมริกัน 1 คน เทียบเท่ากับคนอินเดีย 20 คน หรือถ้าเทียบกับคนเอธิโอเปียคือ 250 คน
250 เท่า
ตัวเลขนี้มันพลิกวิธีคิดเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมไปเลยนะคะ แล้วยังมีรายงานจาก Oxfam ที่ตอกย้ำเข้าไปอีกว่า แค่กลุ่มอภิมหาเศรษฐี 1%ของโลก ปล่อยคาร์บอนมากกว่าประชากร 66%ของมนุษยชาติ หรือ 5,000 ล้านคนรวมกันซะอีก
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือการลงทุนของพวกเขาในอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ก่อมลพิษสูง เรื่องทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงกับแนวคิดวันใช้ทรัพยากรเกินขีดจำกัด หรือ Earth Overshoot Day
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
มันคือวันที่มนุษย์เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่โลกสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ใน1ปีจนหมดเกลี้ยงครับ
ใช้หมดเลย
ครับ ลองนึกภาพว่าเรามีเงินเดือนสำหรับใช้ทั้งปี แต่เรากลับใช้หมดตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม
อือหือ
ที่เหลืออีก 5 เดือนกว่าๆของปี คือเรากำลังรูดบัตรเครดิตของโลกอนาคตมาใช้อย่างเดียวเลย ซึ่งในปี 2025 วันนั้นคือวันที่ 24 กรกฎาคม
เร็วมาก
นั่นหมายความว่าปัจจุบันเรากำลังใช้ทรัพยากรเทียบเท่ากับโลก 1.7 ใบต่อปี และตัวขับเคลื่อนหลักของการใช้เกินนี้ก็คือรูปแบบการบริโภคของประเทศที่ร่ำรวย
พัฒนาอย่างเดียว มันจึงเหมือนกับการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเลย ถ้าไลฟ์สไตล์ที่สิ้นเปลืองในประเทศร่ำรวยยังคงอยู่เหมือนเดิม
ใช่เลยครับ
แล้วผลกระทบมันก็ไม่ได้อยู่แค่เรื่องก๊าซเรือนกระจก แต่ลามไปถึงทรัพยากรพื้นฐานที่สุดอย่างน้ำด้วย
แน่นอนครับ ปัจจุบันมีประชากรถึง 41%ของโลก ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำที่เริ่มมีภาวะขาดแคลนน้ำ ซึ่งการเพิ่มขึ้นของประชากรก็เป็นปัจจัยหนึ่ง แต่ตัวขับเคลื่อนที่ใหญ่กว่ามาก คือการใช้น้ำในภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม เพื่อผลิตสินค้าป้อนการบริโภคที่ไม่สิ้นสุดต่างหาก
อืม
การแก้ปัญหาจึงต้องมองให้ครบทุกมิติครับ จะโทษแค่จำนวนคนอย่างเดียวไม่ได้เลย
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วจากตัวเลขตั้งต้นที่ 8.2 พันล้านคน มันพาเราไปเห็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะคะ สรุปแล้วมันไม่ใช่เรื่องราวของประชากรโลก เพียงเรื่องเดียว แต่มันเหมือนมีเรื่องราวสองเรื่องที่แตกต่างกันสุดขั้วเกิดขึ้นพร้อมกันบนโลกใบนี้
บทสรุปที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่มีทางออกสำเร็จรูปเพียงหนึ่งเดียวครับสำหรับประเทศกำลังพัฒนาที่มีประชากรหนุ่มสาวจำนวนมากในแอฟริกาและเอเชีย ความท้าทายเฉพาะหน้าของพวกเขาคือ จะเปลี่ยนศักยภาพทางประชากร ให้กลายเป็นเงินปันผลที่จับต้องได้จริง ๆ ได้อย่างไร
ผ่านการลงทุนในการศึกษา การสร้างงาน
และการมีธรรมาภิบาลที่ดี เพื่อหลีกเลี่ยงกับดักของความไม่มั่นคงทางสังคมครับ
ในขณะที่สำหรับโลกที่พัฒนาแล้ว รวมถึงกลุ่มคนที่มั่งคั่งที่สุดทั่วโลก วาระสำคัญต้องเปลี่ยนจากการชี้นิ้วไปที่จำนวนคนในประเทศอื่น ไปสู่การพิจารณารอยเท้าทางนิเวศ หรือผลกระทบจากการบริโภคของตัวเองอย่างจริงจัง เพราะข้อมูลมันชัดเจนมากว่า ประชากรเพียงส่วนน้อยของโลกกำลังสร้างผลกระทบต่อโลกอย่างมหาศาลและไม่สมส่วน
ประเด็นที่อยากจะทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อก็คือ เราได้เห็นแล้วว่าประชากร โครงสร้างอายุ การขยายตัวของเมือง และการบริโภคล้วนเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก
ค่ะ
ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่ 21 อาจไม่ใช่การแก้ปัญหาเหล่านี้แบบแยกส่วน แต่คือการหาทางสร้างสมดุลให้กับทุกมิติไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันนำไปสู่คำถามที่สำคัญที่สุดที่รอคำตอบอยู่ก็คือ เราจะสร้างโลกที่สามารถมอบคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับประชากรที่กำลังเพิ่มขึ้นในบางภูมิภาค ไปพร้อมๆ กับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังในภูมิภาคอื่น โดยเฉพาะในกลุ่มที่มั่งคั่งที่สุดได้อย่างไร
นี่ไม่ใช่แค่คำถามของการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่มันเป็นคำถามของความยุติธรรมและความอยู่รอดของส่วนรวมด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดติดตามช่อง Quantum Aura พร้อมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ